สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerosechannel นะคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะวันนี้นะคะ ก็กลับเข้ามาอยู่ในครัวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้มาอยู่กับเอมในช่วงอิ่มกับเอมนั่นเองนะคะวันนี้บอกเลยว่าเป็นเมนู request จากคุณแม่อีกแล้วซึ่ง
เมื่อช่วงเช้าอะหม่าม้าเขาแบบไปซื้อวัตถุดิบอะไรต่างๆ มาให้เอมนะคะ ประกอบเมนูนี้ในวันนี้ เพราะว่าหม่าม้าอยากกินอะเราเป็นลูกที่ดีเราก็ต้องทำตามที่คุณแม่ request นะคะ ก็เลยจะมาเป็นเมนูนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ นั่นคืออะไรเดี๋ยวแบบไปดูตอนท้ายกันดีกว่า
ก่อนอื่นนะคะเราก็จะต้อง ประกอบเมนูต่างๆก่อนนะโอเคค่ะทุกคนเอมเตรียมอุปกรณ์ครบเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูในวันนี้นะคะเราจะทำเป็นเกี๊ยวน้ำนั่นเองคือมันดูแบบว่า so easy ดูแบบง่ายๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือมันมีเคล็ดลับคนที่ทำให้แบบว่าครอบครัวเอมชอบที่จะให้เอมทำเกี๊ยวน้ำให้ทานกันมากๆเลยค่ะคือแบบว่า
คือในรอบ1สัปดาห์นะหรือ2สัปดาห์ขั้นต่ำจะต้องมีเมนูเกี๊ยวน้ำอยู่ในบ้านนะคะก็คือวันนี้จะมาแฉแถลงไขให้ฟังเลยเผื่อทุกคนแบบจะลองเอาไปทำแล้วก็ลองไปทานกันดูนะคะว่ามันแบบมันจะเด็ดดวงแค่ไหนแล้วก็เอาเป็นว่าปรับปรุงแล้วก็ปรุงรสตามสไตล์ที่ทุกคนชอบกันเลยนะคะ
มาเริ่มกันที่อุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆ คือเอ็มอ่ะจะใช้เป็นหมูเด้งแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยหมูเด้งแบบเนี้ย หมูเด้งเนี้ยเขาชื่ออะไรไม่รู้อะแต่มันเขียนว่าเป็นหมูเด้งฮ่องเต้ ซึ่งความนุ่มความเด้งคือแบบการันตีนะ เด้งดึงกว่าลูกบาสเกตบอลใดๆนะคะ คือแบบมีความนุ่มความเด้งแล้วก็ดีงามมากๆ แล้ววันนี้ก็คือมีด้วยกันทั้งหมดถึง3ถุงจุกๆจัดเต็มไปเลยนะคะ อ่ะอีกอันหนึ่งก็คือเกี๊ยวน้ำเนาะก็ต้องมีใบเกี๊ยวใช่ไหมใบเกี๊ยวในวันนี้เอ็มจะใช้เป็นของเนี่ยค่ะ ของนำใช้ทั้งหมดไม่ได้มีสปอนนะเราหมอมาเราออกตังเองทั้งหมดแค่นางอยากกินก็เลยมาเล่าให้ฟังอันนี้ของนำใช้นะคือแบบความหนาระดับเนี้ยแล้วแม่บอกว่าให้ทำให้หมด ให้ทำให้หมดใช้น้ำหม้อใหญ่เบอร์แรงสุดเลยนะคะแล้วก็จะมีพวก ต้นหอมผักชีซึ่งวันนี้ที่เด็ดของน้ำเราจะใส่รากผักชีใดๆลงไปด้วยนะคะเดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวเอ็มจะมาห่อหมูลงบนแผ่นเกี๊ยวให้ทุกคนได้ชมกันก่อนค่ะ นี่ทุกคนเอ็มเมื่อกี้นะคะไปแอบหั่นต้นหอมกับผักชีมาโดยต้นหอมกับผักชีที่สมควรที่จะใส่อยู่ในเกี๊ยวน้ำเอ็มจะชอบหั่นเป็นแบบต้นหอมจะซอยเป็นถี่ๆนะคะส่วนไม่ใช่สิผักชีจะซอยเป็นถี่ๆนะคะส่วนต้นหอมจะหั่นเป็นท่อนใหญ่นิดนึงนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของรากผักชีตรงนี้นะคะที่เราจะทุบให้น้องเขาแบนๆเพื่อจะเอาไว้ใส่ในน้ำซุปของเรานั่นเองค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการห่อนะคะเอ็มจะตัก หมูจากถุงนะคะประมาณ ใช้แบบช้อนกาแฟนะคะตักประมาณแบบครึ่งช้อนกาแฟนะแล้วก็มาห่อกับตัวแผ่นเกี๊ยวอันนี้นะคะแล้วก็บีบเข้าไปเลยนะคะเดี๋ยวเอ็มจะสาธิตทุกคนได้ชมกันค่ะ มาทุกคนเดี๋ยวเอ็มจะทำให้ดูนะคะ เมื่อกี้เอ็มบอกไปแล้วเนาะว่าจะตักหมู ครึ่งหนึ่ง ประมาณเนี้ย ครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะคะ เห็นไหมว่าจะเป็นครึ่งช้อนกาแฟพอดีนะคะ แล้วเราก็จะหยิบแผ่นเกี๊ยวอะมา1แผ่น แล้วก็วางเขาอะลงไปตรงกลางแผ่นเกี๊ยวแบบนี้ วางลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูด จากนั้นอะ ทำมืออะให้มันแบบเป็นกลมๆแบบเนี้ย เหมือนแบบว่าเอาหมูลงไปในร่องกลมๆอะตรงกลางนะคะ แล้วก็บีบ แบบนี้ บีบแบบเนี้ย ห่อมันคล้ายๆจะลักษณะแบบเหมือนถุงทองอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอ่ะไม่ต้องใช้น้ำชุบอะไรอย่างเงี้ยนะ แค่เราห่อบีบไว้อย่างเงี้ยค่ะ แป๊บหนึ่ง แล้วก็เอาไปวางพักในจานเพื่อรอไปต้มน้องเขาให้สุกแค่นี้เอง ง่ายมากๆนะคะ ได้แล้ว ถุงทองของเราเห็นไหมเอ่ย นี่เรียบร้อย ลุยค่ะ นี่ค่ะทุกคนผ่านไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ เอ็มก็ห่อเกี๊ยวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะคะ พร้อมกับตั้งน้ำเตรียมทำน้ำซุปกันค่ะ ทุกคนตอนนี้เอ็มเตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ หม้อนี้ก็คือหม้อสำหรับที่จะใช้ลวก เจ้าเกี๊ยวน้ำของเราตัวนี้นะคะ ให้แบบว่าแบบเหมือนล้างแป้งไปก่อนอะไรเงี้ย ส่วนหม้อนี้จะเป็นหม้อที่ทำน้ำซุปโดยเอ็มตวงน้ำทั้งหมด3ลิตรนะคะ ซึ่งนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันว่าขั้นตอนในการปรุงน้ำซุปฉบับของเอ็มเป็นยังไงบ้างค่ะ ระหว่างที่เราตั้งน้ำซุปไปสักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะเริ่มแบบว่าเห็นฟองปุดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็จะนี่ค่ะ นำรากผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลย โอเค เดี๋ยวเราจะต้องใส่น้ำมันพืชลงไปในหม้อที่เราจะ ลวกเกี๊ยวนะคะ ก็คือหม้อนี้นะคะ ใส่ลงไปประมาณแบบเล็กน้อยไม่เยอะเพื่อเวลาที่เราลวกเส้นอ่ะ มันจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนๆนะคะ ประมาณนี้ ก็พอ นี่น้องมาดูสิ มันจะเป็นไข่ๆแบบนี้เห็นปะ เห็นเป็นรอยๆอย่างนี้ปะ นั่นแหละ ก็จะใส่ไปประมาณนี้ค่ะ ทุกคนตอนนี้น้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยนะคะเราจะเอาเส้นอะลงไปลวกก่อน นี่นะเราจะค่อยๆแบบใส่เขาลงไป ไม่ต้องตกใจนะ คือเราลวกแบบว่าเหมือนให้เขาสุกอะ ประมาณนึงแค่นั้น ลวกให้สุกประมาณหนึ่งนะคะคือต้องใช้น้ำแบบน้ำเดือดน้ำร้อนแหละคือลวกก่อนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเป็นหมูอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาสุกใช่ไหม นี่แหละ นี่เอ็มจะทำแบบนี้ เห็นไหมทุกคนเห็นเนาะเนี่ยเอ็มจะเข้าหนุนหม้อน้ำซุปก็เตรียมเดือดอีกรอบนึงแล้ว แบบนี้นะคะแล้วเอ็มจะปิดเตาเอาไว้ ปิดเลย มาลุยกับหม้อน้ำซุปกันต่อนี่ค่ะทุกคน น้ำซุปเดือดแล้วนะคะเราจะใส่ซุปก้อนลงไป3ก้อนเพราะเอ็มตวงน้ำไว้3ลิตรนะคะ ใส่ลงไปนะคะหลังจากนั้นในขั้นตอนนี้เราจะมาปรุงน้ำซุปกันนะคะ เอ็มใส่ซุปก้อนลงไปแล้วใช่ไหม ก็จะทำให้น้ำซุปหวานด้วยการใส่น้ำตาลเพราะเราไม่ได้แบบว่าใช้วิธีการเคี่ยวหรือว่าแบบเคี่ยวกับน้ำกระต้มกระดูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ นี่แหละค่ะบ้านๆน้ำตาลแต่ว่าเราจะใส่แค่ประมาณ นิดน้อยนะคะ1ช้อนชา2ช้อนชา ประมาณนี้ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง นิดหนึ่งนะคะ รสเราจะไม่ให้มันโดดมากนะคะ แล้วก็ บ้านเอ็มก็ต้องแบบ ใช้ผงบ้านเอ็มก็ต้องใช้ผงนัวนิดนึงนะคะในการแบบว่าอ่ะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะมี ใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ ประมาณแค่นี้ แค่นี้ ใส่ลงไป อุ้ยฟองฟอดเลยเป็นไงทุกคน นี่ยังไม่ฟอดเพียงพอเดี๋ยวเธอดูนะตอนฉันใส่พริกไทยเพราะว่าบ้านเราก็ต้องแบบ มีพริกไทยอยู่แล้วใช่ป่ะเอ็มจะใส่ไปประมาณเนี้ย1ช้อนอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวดูนะ อุ้ยฟอดเลย ทีนี้มาเข้าสู่ขั้นตอนของการชิมน้ำ ซึ่งน้ำซุปอะมันควรที่จะแบบว่า หวานนำนะ หวานแบบหวานเล็กน้อยเนาะ ขออนุญาตชิม พอดี พอดี ทุกคนหันมา ทุกคนน้ำซุปรสชาติดีพอดีมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะใส่ นี่ต้นหอมผักชีที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้เนาะเราจะใส่โรยเขาไปเลย แบบนี้ จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราเลย อันนี้คือเป็นการปรุงน้ำซุปที่แบบเสร็จสับเรียบร้อยเราใส่ทั้งหมดไปเลยดีกว่า <laughs> มันจะได้ง่ายมันจะได้ไม่ต้องมาแบบจะใส่มากใส่น้อยหรืออะไรดีนะ ก็ประมาณนี้ไปเลยนะคะ น้ำซุปได้เรียบร้อยนะ อ่ะปิดฝา อ่ะทุกคนทีนี้มาถึงขั้นตอนของเกี๊ยวเมื่อกี้เราใส่น้ำมันพืชลงไปในนู้นแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเราไม่ต้องการให้ติดอ่ะเราเติมลงไปในนี้แค่เล็กน้อยประมาณนี้เท่านั้นนะคะ เหมือนเป็นการแบบว่าทำให้ ตัว เขาเรียกอะไรอ่ะภาชนะที่เราใส่อ่ะนะ มันไม่ติดอ่ะไม่ติดกับตัวพวกเกี๊ยวพวกแผ่นเกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนว่าเคลือบให้มันแบบ มีความมันประมาณนี้นะ อ่ะเสร็จแล้ว เราจะตักเกี๊ยวที่เราลวกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะมาใส่ในกะละมัง ตักลงไปเลยเพราะว่าเราใช้น้ำที่ เดือดปัดๆเลยอ่ะแล้วเราก็ลวกลงไปใช่ไหมแล้วสักพักนึงเราก็ปิดวิธีการแบบเนี้ยทุกคนมันจะทำให้ตัวแผ่นเกี๊ยวอ่ะไม่เละนะเอ็มทำกี่ทีแผ่นเกี๊ยวเอ็มก็ไม่เละนะคะแล้วก็หมูเด้งอ่ะมันก็จะสุกกำลังพอดีไม่แข็งเกินไปไม่กระด้างเกินไปมีความแบบนุ่มๆเด้งๆนะคะนี่แหละถึงเป็นเคล็ดลับที่แบบบ้านเอ็มชอบเอ็มทำเกี๊ยวน้ำให้ทานเพราะว่ามันเราทำแบบเนี้ย มันก็เลยแบบ ถูกใจมั้งแต่ว่าถ้าแบบใครที่แบบว่าจะได้ adapt apply เป็นวิธีแบบไหนตามใจชอบได้เลยนะคะสามารถดูวิธีได้แล้วก็ลองไปทำทานกันเนาะช่วงแบบ ปีใหม่หน้าหนาวเทศกาลที่แบบว่าได้เจอพบปะญาติสนิทมิตรสหายอะไรเงี้ยเมนูเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบว่า ถือว่าแบบทำให้สมัครสมานสามัคคีกันได้นะเช่นขั้นตอนของการห่อเกี๊ยวอ่ะแม่เจ้าผ่านไปครึ่งชั่วโมงดิฉันเพิ่งห่อได้นิดเดียวเองนะคะอันนี้ก็แบบสามารถที่จะแบบว่าให้มาร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเราอ่ะจะไปสู่ขั้นตอนของการเสิร์ฟเพราะว่าอันเนี้ยเมนูนี้แม่หม่าม้าของเอ็มนะคะ request มาเดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟถึงบ้านกันว่าหม่าม้าจะชมว่าวันนี้เกี๊ยวเป็นยังไงบ้างนะคะโอเคค่ะ นี่ทุกคนแม่ของเราเอง เอาเกี๊ยวน้ำมาเสิร์ฟค่ะ แม่ชิมหน่อย ไม่รู้จะแซ่บถูกใจไหม
หม้อใหญ่ขนาดนี้เลย
นี่ยังเหลืออีกตั้งเยอะ
ตายกินหมดเหรอ
แซ่บไหมดู
อืมอร่อย
อร่อยเหรอ
อืม
ทานไหมทานแล้วทุกคนแม่ชมว่าอร่อยแล้ว
โอเค
มีชัยในการทำกับข้าวแล้วนะ อยากจะบอกว่าเมนูนี้มันง่ายมากๆลองไปทำกันดูนะคะอยากได้ สูตรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรกันได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย